วันนี้ผมพาพี่น้องเที่ยวชมการจัดสวน สวยๆ สไตล์ต่างๆ รูปแบบต่างๆที่สวยงาม สามารถถ่ายคลิป ถ่ายโซฟี่หรือถ่ายรูปภาพได้ เก็บไว้เป็นที่ระลึก มีการนำสิ่งประดิษฐ์มาประดับตกแต่งภายในสวน ให้มีความสวยงาม กลมกลืนกับธรรมชาติ นี่ก็เป็นอีกสไตล์หนึ่ง จัดได้สวยงามมากเลยครับทุกคน จุดนี้ก็ประดับตกแต่งด้วยดอกไม้ สีสันต่างๆ ให้เห็นถึงความสวยงาม ความเป็นธรรมชาติ เป็นจุดที่สวยงามน่าดูชมเลยทีเดียวครับพี่น้อง มีดอกไม้ต่างๆประดับ สามารถถ่ายโซฟี่ถ่ายรูปภาพถ่ายวิดีโอไว้เป็นที่ระลึกสวยๆ เวลามาเที่ยวชม สวยงาม มีความเป็นธรรมชาติ สวยไหมครับทุกคนดอกไม้ ดอกไม้สีสันต่างๆ สวยงามมากเลย นี่ก็เป็นดอกดาวเรือง มีดอกดาวเรืองด้วยครับ ตรงจุดนี้ก็จะมีบ่อน้ำ มีบัวด้วยครับ สวนพฤกษศาสตร์ ก็จัด สวนได้สวยงามน่าดูชมเลยทีเดียวครับ มีจุดให้นั่งถ่ายรูปถ่ายวิดีโอด้วย มีไม้แขวนประดับสวยงาม ชมความสวยงาม ชมความเป็นธรรมชาติ ชมวิวทิวทัศน์ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งครับทุกคนครับ ที่จัดตกแต่ง ในรูปแบบของ ศิลปะ ซึ่งจะมีสัตว์ ทะเลเนาะ มีสัตว์ทะเลด้วยครับ นี่ก็เป็นอีก สวนหนึ่งครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูไปชมข้างในครับทุกคน สวนนี้ก็สวยงามนะ พี่น้อง ภายในมีศาลา ให้นั่งพักผ่อนด้วย มีม้ายาวให้นั่ง ชมวิวทิวทัศน์ ประดับตกแต่ง ด้วยไม้ประดับชนิดต่างๆ รอบ บริเวณภายในสวนมีทางเดินให้เดินรอบด้วย ตรงศาลาก็จะมีน้ำล้อมรอบมีปลา สีสวยงาม ตกแต่งด้วยไม้แขวนไม้ประดับไม้แขวนสวยๆ ก็จะเป็นทางเดินให้ชม สวน ที่ได้จัดตกแต่งไว้ สวยงามมากทุกคน มีความเป็นธรรมชาติ มีความสวยงาม มีม้านั่งยาวให้นั่ง พักผ่อนดูดซับ ความ สวยงาม ความเป็นธรรมชาติ ลมพัด เย็นๆครับ ดูภายในศาลาทุกคน มีม้านั่งยาว ไว้สำหรับให้นั่งชมวิวทิวทัศน์ ดูดซับความสวยงามความเป็นธรรมชาติ มีไม้ประดับสีสันสวยๆ ภายในสวน สวยงามมากทุกคน เดี๋ยวพาทุกคนเดินรอบ ปลาสีทอง สวยงาม ปลาสวยงามทุกคน อยู่ในบ่อน้ำรอบศาลา นี่ก็เป็นอีกสวนหนึ่งที่สวยงามทุกคน เป็นสวนกระบองเพชร มีกระบองเพชรสายพันธุ์ต่างๆ กระบองเพชรยักษ์ก็มีครับ มีไม้ประดับชนิดอื่นด้วยครับ จัดตกแต่งได้สวยงามมากเลยครับสวยงามจริงๆครับ พี่น้องทุกท่าน สวนกระบองเพชร ก็จะมีไม้ประดับชนิดอื่นด้วยครับ